พันธุ์นะครับ เพื่อน นี่ดอกอะไรเนี่ยโอ้อันนี้ดอก ลีลาวดีนะครับสีขาวสวยงามอลามเทียวนะ สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆนะครับนี่วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ดอกไม้นี่ดอกทองอุไรนะ มี ต้นไม้หลากหลายชนิดนะฮะทั้งที่กินได้นะครับนะแล้วก็ ประดับไว้นะครับนี่นะฮะมี พืชสีเขียวอะไรไหมนะนี่นะครับจะทำให้เรา ได้มี อากาศที่บริสุทธิ์ไปฟอกเพื่อนมาชม เป็นดอกทองอุไรนะฮะสวยงามจริง นะ ด้านนู้นก็จะเป็น พืช ที่ทานได้นะครับ เช่นเคยนะครับคือกระถินนะฮะโอ้โหฝัก มากมายเลยทีเดียวนะฮะต้นสูง 3-4 เมตรนะครับ พันนะครับ เพื่อน นี่ดอกอะไรเนี่ยโอ้อันนี้ดอก ลีลาวดีนะครับสีขาวสวยงามอลามเทียวนะครับนี่นะโหสวยมากสวยมากเลยนะครับหอมด้วยนะครับนะดอกลีลาวดีนะครับนะแต่เช้าเลยสดใสสีเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ นี่นะครับพาเพื่อนเดินสูดอากาศแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับนี่นะฮะต้นไม้โอ้สวยงามสดชื่นนะครับนะยามได้รับฝนตกลงมานะครับนะแต่เช้าเลยสดใสสีเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ นี่นะครับพาเพื่อนเดินสูดอากาศบริพันธ์นะครับ เพื่อน นี่ดอกอะไรเนี่ยโอ้อันนี้ดอก ลีลาวดีนะครับสีขาวสวยงามอลามเทียวนะ อากาศภายในร่างกายของเรานะครับ นี่นะเพื่อนนะ ก็เรียกว่าอากาศกำลังดีอยู่นะครับไม่ร้อนนะครับนี่นะฮะก็เลยพาเพื่อนมี พืชสีเขียวอะไรไหม นี่นะครับจะทำให้เรา ได้มี อากาศที่บริสุทธิ์ไปฟอกนะครับนะแต่เช้าเลยสดใสสีเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ นี่นะครับพาเพื่อนเดินสูดอากาศ ก็เรียกว่าอากาศกำลังดีอยู่นะครับไม่ร้อนนะครับนี่นะฮะก็เลยพา เพื่อนนะฮะดูดิโอ้ นี่นะครับ มีโอกาสก็ออกมาเดินข้างบ้านท่านดูนะฮะว่ามีดอกไม้อะไรไหมพันนะครับ เพื่อน นี่ดอกอะไรเนี่ยโอ้อันนี้ดอก ลีลาวดีนะครับสีขาวสวยงามอลามเทียวนะครับ เช่นเคยนะครับคือกระถินนะฮะโอ้โหฝัก มากมายเลยทีเดียวนะฮะต้นสูง 3-4 เมตรนะครับ ฮะโอ้กระถินริมรั้วเรา เต็มเลย นี่ต้นไผ่เขียวกันมากมายนะครับ เพื่อน นี่นะฮะ เห็นไหมครับโอ้โห สวยงามอลามเลยทีเดียวนี่นะครับในยามเช้าๆนะ เพื่อนนะฮะดูดิโอ้ นี่นะครับ มีโอกาสก็ออกมาเดินข้างบ้านท่านดูนะฮะว่ามีดอกไม้อะไรไหม มี ต้นไม้หลากหลายชนิดนะฮะทั้งที่กินได้นะครับนะแล้วก็ ประดับไว้นะครับนี่นะฮะโอ้กระถินริมรั้วเรา เต็มเลย นี่ต้นไผ่ สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆนะครับนี่วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ดอกไม้นี่ดอกทองอุไรนะ มี ต้นไม้หลากหลายชนิดนะฮะทั้งที่กินได้นะครับนะแล้วก็ ประดับไว้นะครับนี่นะฮะ นี่ครับเพื่อน พากันเดินไปเรื่อยๆนะครับชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับนี่ชมความงามของดอกไม้หลากหลายพันธุ์นะครับ เพื่อน นี่ดอกอะไรเนี่ยโอ้อันนี้ดอก ลีลาวดีนะครับสีขาวสวยงามอลามเทียวนะ สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆนะครับนี่วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ดอกไม้นี่ดอกทองอุไรนะ ก็เรียกว่าอากาศกำลังดีอยู่นะครับไม่ร้อนนะครับนี่นะฮะก็เลยพาเพื่อนๆนี่นะฮะ ข้างทางที่เดินไปนะก็จะมีพันไม้ดอกไม้กันหลากหลายทีเดียวนะครับนี่นะฮะเป็นความสุขนะ อากาศภายในร่างกายของเรานะครับ นี่นะเพื่อนนะครับนี่นะโหสวยมากสวยมากเลยนะครับหอมด้วยนะครับนะดอกลีลาวดีนะครับนะแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับนี่นะฮะต้นไม้โหสวยงามสดชื่นนะครับนะยามได้รับฝนตกลงมานะครับพันนะครับ นะเพื่อน นี่ดอกอะไรเนี่ยโอ้อันนี้ดอก ลีลาวดีนะครับสีขาวสวยงามอลามเทียวนะ อากาศภายในร่างกายของเรานะครับ นี่นะเพื่อนนะเขียวกันมากมายนะครับเพื่อน นี่นะฮะ เห็นไหมครับโอ้โห สวยงามอลามเลยทีเดียวนี่นะครับในยามเช้าๆนะ ก็เรียกว่าอากาศกำลังดีอยู่นะครับไม่ร้อนนะครับนี่นะฮะก็เลยพาครับนี่นะโหสวยมากสวยมากเลยนะครับหอมด้วยนะครับนะดอกลีลาวดีนะครับพันนะครับ นะเพื่อน นี่ดอกอะไรเนี่ยโอ้อันนี้ดอก ลีลาวดีนะครับสีขาวสวยงามอลามเทียวนะฮะโอ้กระถินริมรั้วเรา เต็มเลย นี่ต้นไผ่สุด เรียกว่าอากาศเรียกว่าโอโซนนะฮะนี่นะครับ ใน เขตที่มีป่าสี นี่ครับเพื่อน พากันเดินไปเรื่อยๆนะครับชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับนี่ชมความงามของดอกไม้หลากหลายแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับนี่นะฮะต้นไม้โอ้สวยงามสดชื่นนะครับนะยามได้รับฝนตกลงมานะครับสุด เรียกว่าอากาศเรียกว่าโอโซนนะฮะนี่นะครับ ใน เขตที่มีป่าสี ก็เรียกว่าอากาศกำลังดีอยู่นะครับไม่ร้อนนะครับนี่นะฮะก็เลยพามี พืชสีเขียวอะไรไหม นี่นะครับจะทำให้เรา ได้มี อากาศที่บริสุทธิ์ไปฟอก สวยงามสดใสจริงๆนะครับน่ารับประทาน นี่ นะครับเพื่อน นี่ให้เราชมกันนะฮะมาชม เป็นดอกทองอุไรนะฮะสวยงามจริง นะ ด้านนู้นก็จะเป็น พืช ที่ทานได้นะครับ นี่นะครับ นี่อยากให้พวกเราได้เห็นนะครับในยามเช้านะครับสวยงามสดใสจริงๆนะครับ นี่ครับเพื่อน พากันเดินไปเรื่อยๆนะครับชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับนี่ชมความงามของดอกไม้หลากหลาย สวยงามสดใสจริงๆนะครับน่ารับประทาน นี่ นะครับเพื่อน นี่ให้เราชมกันนะฮะสุด เรียกว่าอากาศเรียกว่าโอโซนนะฮะนี่นะครับ ใน เขตที่มีป่าสีนา อากาศภายในร่างกายของเรานะครับ นี่นะเพื่อนนะครับนะแต่เช้าเลยสดใสสีเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ นี่นะครับพาเพื่อนเดินสูดอากาศบริพันธ์นะครับ เพื่อน นี่ดอกอะไรเนี่ยโอ้อันนี้ดอก ลีลาวดีนะครับสีขาวสวยงามอลามเทียวนะครับนะแต่เช้าเลยสดใสสีเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ นี่นะครับพาเพื่อนเดินสูดอากาศแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับนี่นะฮะต้นไม้โอ้สวยงามสดชื่นนะครับนะยามได้รับฝนตกลงมานะครับ นี่ครับเพื่อน พากันเดินไปเรื่อยๆนะครับชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับนี่ชมความงามของดอกไม้หลากหลายนี่นะครับ นี่อยากให้พวกเราได้เห็นนะครับในยามเช้านะครับสวยงามสดใสจริงๆนะครับ นี่นะ ข้างทางที่เดินไปนะก็จะมีพันไม้ดอกไม้กันหลากหลายทีเดียวนะครับนี่นะฮะเป็นความสุขครับนี่นะโหสวยมากสวยมากเลยนะครับหอมด้วยนะครับนะดอกลีลาวดีนะครับ นี่ครับเพื่อน พากันเดินไปเรื่อยๆนะครับชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับนี่ชมความงามของดอกไม้หลากหลาย นี่นะ ข้างทางที่เดินไปนะก็จะมีพันไม้ดอกไม้กันหลากหลายทีเดียวนะครับนี่นะฮะเป็นความสุข นะเพื่อนนะฮะดูดิโอ้ นี่นะครับ มีโอกาสก็ออกมาเดินข้างบ้านท่านดูนะฮะว่ามีดอกไม้อะไรไหมฮะโอ้กระถินริมรั้วเรา เต็มเลย นี่ต้นไผ่ที่สุด เขาเรียกว่าอากาศเรียกว่าโอโซนนะฮะนี่นะครับ ใน เขตที่มีป่าสิกนะแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับนี่นะฮะต้นไม้โอ้สวยงามสดชื่นนะครับนะยามได้รับฝนตกลงมานะครับเขียวกันมากมายนะครับเพื่อน นี่นะฮะ เห็นไหมครับโอ้โหสวยงามอร่ามเลยทีเดียวนี่นะครับในยามเช้า